สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดบางกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ เราก็จะมาดู แผงเหล็กที่ผู้ร่วมบุญได้ถวายมานะคะ ทางวัดก็ให้ทีมช่างนะคะ นำมาขัดแล้วก็ เจียแล้วก็ทาสีใหม่นะคะ สำหรับต่อเติมภายในวัดค่ะ ตอนนี้ทีมช่างก็ กำลังทาสีนะคะ นี่ก็จะเป็น รอยเชื่อมนะคะที่ ได้ซ่อมแซมบางส่วนนะคะ แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็จะนำมา เจียนะคะ นี่ค่ะ เจียก็คือทำให้เรียบนะคะ ทำให้เหล็กเรียบก่อนที่จะทาสีนะคะ เราเรียกว่าแผงเหล็ก เป็นแผงเหล็กดัดนะคะสำหรับ ทำเป็นที่กั้น สำหรับประตูสำหรับ หน้าต่าง ที่กั้นห้องได้นะคะ อันนี้ ทาเสร็จก็นำไปตากแดดนะคะ เพื่อที่จะได้แห้งนะคะ แห้งเสร็จแล้วเราก็จะนำไปติดตั้งค่ะ ทาสีเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ทำให้ เหล็กก็มีสีสันสวยขึ้นนะคะ ป้องกันการเกิดสนิมแล้วก็ทำให้ใช้อายุอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะคะ วันนี้ทีมช่างก็จะทาสีต่อนะคะบ่ายวันนี้ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ